สวัสดีครับ นี่คือรายการยักษ์เขียวนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ indoor นะ อยู่ภายในร่มกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่ยักษ์เขียวจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนกันซะหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเรารู้จักต้นไม้กันมาหลายชนิดแล้วเนาะ เป็นสิบชนิดละ พี่ยักษ์เขียวจะสื่อความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้หลายๆอย่าง ทยอยทยอยให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับรู้กันแล้วกัน เพราะว่าต้นไม้เราเนี่ยมีความหลากหลายสูงมากนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีต้นไม้เฉพาะไม้ยืนต้นเนี่ยมากกว่า สองพันห้าร้อย ชนิดเลยนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายสูง เพราะเราอยู่ในเขต tropical นะครับ เราอยู่ในเขตร้อนชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงอาทิตย์แรงนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์เยอะ ความชื้นสูงฝนตกเยอะ เพราะฉะนั้นความหลากหลายเราเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ต้นไม้เองเนี่ยก็มีเยอะมากๆด้วยนะครับ มีหลากหลายมากๆ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้กันฟังนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่เขียวอยากจะสื่อให้ทุกๆคนทราบเอาไว้นะครับ ว่าเวลาเรา ทำงานหรือเราจะอยากจะออกแบบสวนเองนะครับ มีบ้านของตัวเองอยากจะออกแบบสวนเอง เราจะเลือกต้นไม้ เราจะเลือกยังไงนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยกันนะครับ กับเบสิกง่ายๆนะครับ ในเรื่องของฟอร์มของต้นไม้นะครับ ฟอร์มของต้นไม้เนี่ยพี่เขียวจะพูดอยู่ในทุกตอนเสมอเลยนะครับ ว่าไอ้ฟอร์มของต้นไม้เนี่ยโตขึ้นไปเนี่ยมันสูงขึ้นไป สามสิบ เมตร สี่สิบ เมตร แล้วมันเป็นพุ่มกลมไหม มันจะเป็นรูปทรงอะไร มันจะไข่ไหม กิ่งมันจะห้อยย้อยหรือเปล่านะครับ รูปทรงของต้นไม้ต่างๆ วันนี้ แบ่งเป็นกี่ชนิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้กันฟัง ก็จะมีรูปทรงหลักๆอยู่สักประมาณ แปดเก้า ชนิดในประเทศไทยนะครับ ไล่ให้ฟังก่อนนะ หนึ่งคือทรงกลมนะครับ ทรงไข่นะครับ ทรงกระบอก นะครับ ทรงกระบอกนี่จะมีกระบอกเฉยๆ แล้วก็มีแบบแคบๆ เหมือนแท่งดินสอด้วยนะครับนะ อาจจะนับเป็นสีก็ได้นะนะครับ มีทรงพีระมิดนะครับ เหมือนพีระมิดหรือว่าเป็นทรงหยดน้ำนะครับนะ หรือเป็นทรงกรวยนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ทรงร่มนะครับ ทรงฉัตรนะครับ แล้วก็รูปทรงที่มีกิ่งที่มันห้อยย้อยลงมานะครับ และสุดท้ายก็คือเป็นรูปทรงที่มันไม่แน่นอนนะครับ เป็นรูปทรงที่ไม่แน่นอน เห็นไหมฮะว่าจะแบ่งอยู่สักประมาณ เก้าอย่างสิบอย่างด้วยกันที่เราเจอกันในประเทศไทย ถามว่าแล้วเราจะแบ่งรูปทรงของต้นไม้ไปเพื่ออะไร เราแบ่งรูปทรงของต้นไม้เนี่ยเพื่อที่จะง่ายต่อการออกแบบนะครับ งานจัดสวนของเราเนี่ยนะครับ หรือแม้แต่งานภูมิสถาปัตยกรรม เขาเรียกว่าเราสร้างที่ว่างนะ เราสร้างสเปซที่อยู่ภายนอกอาคาร คือเหมือนกับว่าเราเดินเข้าไป เดินออกไปในสวนอย่างเงี้ย เหมือนกับเราอยู่ในห้องห้องหนึ่งอ่ะ พี่เขียวจะเปรียบเทียบเสมอเลย พี่เขียวเน้นต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะฮะ เพราะต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันเหมือนโครงสร้างของบ้าน พี่เขียวพามานั่งอยู่ในห้องอย่างเงี้ยนะฮะ เราจะเห็นว่าในบ้านเนี่ยเรามีเสา เรามีเพดาน เรามีฝาผนัง เรามีโต๊ะเก้าอี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ เราก็มีพื้นใช่ไหมฮะ ในงาน landscape ที่อยู่ภายนอกอาคารมีเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างที่พี่เขียวเน้นมากๆ คือเน้นเรื่องโครงสร้างนะครับ ตรงนี้ก่อนก็คือว่าลำต้นของต้นไม้ใหญ่นะ มันก็จะเปรียบเสมือนเสาของอาคารใช่ไหมครับ นะครับ กิ่งก้านที่แผ่อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยก็เหมือนฝ้าเพดานของบ้าน นะครับ ไม้พุ่มสูงหรือไม้ต้นขนาดเล็กนะครับที่เรามองไปแล้วมันบังสายตาต่างๆเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนผนังที่กั้นห้องแต่ละห้องซอยย่อยๆลงไปนะครับเฟอร์นิเจอร์โต๊ะอะไรต่างๆที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยก็ขนาดก็เหมือนกับไม้พุ่มอะฮะนะครับแล้วก็พื้นที่เราเหยียบนี่ก็คือไม้คลุมดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันองค์ประกอบมันแทนกันได้ด้วยต้นไม้หมดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเราใช้ต้นไม้อย่างเดียวเนี่ยเราสามารถสร้างห้องที่อยู่ภายนอกอาคารขึ้นมาได้นี่คืองานของพวกเรานะครับงานของนักจัดสวนงานของภูมิสถาปนิกนะครับถ้ามีความเข้าใจตรงนี้เนี่ยจะใช้ต้นไม้ได้ถูกต้องนะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศได้อย่างที่เราอยากจะได้มาดูฟอร์มแรกกันก่อนนะฮะคือฟอร์มวงกลมนะครับฟอร์มกลมเนี่ยคือ basic เลยคือต้นไม้ตรงมาปุ๊บแล้วก็ฟอร์มกลมป๊อกเลยนะครับซึ่งฟอร์มนี้จริงๆแล้วเนี่ยรูปฟอร์มต่างๆนะฮะพี่ยักษ์เขียวขอทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะว่ารูปทรงเนี่ยเป็นรูปทรงในอุดมคตินะครับคือต้นไม้ขึ้นอยู่เดี่ยวๆกลางแจ้งมันจะเป็นรูปทรงนี้นะครับแต่ถ้าไปขึ้นอยู่ติดกับอาคารหรือขึ้นเบียดกับต้นไม้อื่นๆทั่วไปเนี่ยต้นไม้จะมีการปรับตัวแล้วรูปทรงของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปมาดูรูปทรงกลมกันก่อนนะครับรูปทรงกลมเนี่ยถ้ายกตัวอย่างง่ายๆที่ทุกคนรู้จักกันแน่ๆเลยก็คือต้นมะม่วงต้นมะม่วงก็จะกลมป๊อกเลยนะครับถ้าถ้าใครนึกไม่ออกพี่ยักษ์เขียว insert รูปให้ดูฮะต้นมะม่วงที่ไปถ่ายมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับขึ้นอยู่กลางทุ่งเลยนะครับก็จะกลมป๊อกแบบนั้นเลยนะครับต้นที่สองที่กลมป๊อกเหมือนเหมือนกันนะครับ คือต้นพิกุลนะครับอ่าต้นพิกุลก็จะกลมนะครับหรือถ้าใคร คุ้นเคยอยู่กับแถบ ใกล้ๆทะเลหน่อยหรือภูเขาหินปูนหน่อยเราจะพบต้นคงคาเดือดอ่าชื่ออาจจะไม่คุ้นชื่ออาจจะดูน่ากลัวแต่เป็นไม้ดีมีศักยภาพพี่ยักษ์เขียวจะจะเอามาทำเป็นหนึ่ง อี พี แน่นอนเอางี้นะครับนะฮะต้นคงคาเดือดก็จะกลมป๊อกอีกเหมือนกันนะครับตีนเป็ดน้ำนะนี่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับตีนเป็ดน้ำตีนเป็ดทรายทรงกลมนะครับนะ พระเจ้าห้าพระองค์เฮ้ยสูงสี่สิบเมตรอ่ะ ที่เราเจอกันใน อี พี สาม ใช่ไหมฮะสูงปื๊ดไปสี่เมตรแต่จะเป็นพุ่มกลมป๊อกอยู่ข้างบนนะครับเช่นเดียวกับยางนาและตะเคียนทองนะครับเมื่อโตเต็มที่ก็เป็นทรงพุ่มกลมเช่นเดียวกันนะครับยางนากับตะเคียนทองเนี่ยตอนเด็กๆเป็นอีกทรงพุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่โตแล้วกลมเหมือนกันก็เป็นตัวอย่างของต้นไม้ถ้าใครไป search ภาพดูเนี่ยก็จะเห็นว่าอ่ะทรงกลมเนี่ยเป็นยังไงน่าจะพอนึกภาพกันออกนะครับรูปทรงที่สองคือรูปทรงไข่นะครับไข่เนี่ย จะคล้ายๆรูปทรงกลมนี่แหละนะครับก็มีมีต้นขึ้นมานะครับแต่ว่ากิ่งมันเนี่ยจะแตกลงมาข้างล่างมากกว่านะครับมองมองดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นทรงรีรีเหมือนไข่นะครับถ้าใครนึกไม่ออกลองไปดูต้นพยอมหรือต้นปีบนะครับพวกนี้ฮะก็จะเป็นรูปทรงไข่ที่แบบว่าจะจะมีทรงพุ่มลงมาถึงข้างล่างนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ลงไม่ลงมาถึงพื้นนะฮะเพราะว่าคำว่าไม้ยืนต้นเนี่ยยังไงยังไงก็ จะต้องมีลำต้นสูงขึ้นไปแล้วก็ค่อยเป็น กิ่งนะครับค่อยเป็นพุ่มใบนะครับนะก็เป็นรูปทรงไข่นะครับรูปทรงที่น่าสนใจอีกรูปทรงนึงก็คือรูปทรงกระบอกฮะรูปทรงกระบอก อันเนี้ยมัน work กับการจัดสวน นะครับในพื้นที่แคบๆนะฮะสวนบ้านนะครับหรือว่าเป็นคอร์ดอยู่กลางอาคารหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะรูปทรงกระบอกเนี่ยกิ่งก้านมันแผ่ไปไม่ไกล นะครับจะคล้ายๆรูปทรงไข่นั่นแหละฮะแต่ว่ามันจะแคบกว่าแคบเข้ามานะครับพวกนี้ก็ได้แก่พวกต้น บุญนาค นะครับบุญนาคนี่ก็สวยนะครับทนร่มดีปลูกอยู่กลางขอดกลางอาคารได้นะครับนะ หรือต้นมะคำไก่เออมะคำไก่นี่ก็จะเป็นอีก อีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นทรงกระบอกแคบๆขึ้นไปหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักถ้ามีโอกาสพี่เขียวพามาให้รู้จักแน่นอนถ้าเป็นกระบอกที่แบบแคบไปมากๆแคบไปอีกนะเราอาจจะเรียกว่าเป็นทรงดินสอก็ได้นะครับเป็นแท่งขึ้นไปเลยชนิดไอ้ลักษณะเนี้ยชนิดเนี้ยไม่พ้นต้นเลยฮะ อโศกอินเดีย นะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับหรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คืออโศกเซนคาเบียนนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับทรงพีระมิดหรือทรงกรวยหรือทรงหยดน้ำทรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นทรงที่คล้ายๆหยดน้ำอย่างนี้ขึ้นไปเลยนะครับจะมียอดแหลมตรงกิ่งข้างล่างเนี่ยก็จะอ้วนออกบานออกนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ยางนาตะเคียนทองแน่นอนนะครับทรงนี้พี่เขียวจะอธิบายให้เข้าใจนิดนึงนะฮะว่าต้นยางนากับตะเคียนทองตอนเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นทรงหยดน้ำนะครับเพราะว่ามันจะต้องมียอดนำที่มันจะโตสูงสูงสูงขึ้นไปต้นไม้ที่มีลำต้นเปลาตรงทั้งหลายอะครับมันจะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ไม่ได้แตกกิ่งกระจายออกไปเยอะเนี่ยนะฮะมันจะเห็นเป็นทรงหยดน้ำอย่างนี้นะครับมียอดนำขึ้นไปข้างบนแต่เมื่อมันโตเต็มที่แล้วปุ๊บมันจะไม่สูงต่อแล้วถูกไหมฮะยอดนำเนี่ยมันไม่มีละนะครับพอยอดนำหายลองนึกดูนะทรงหยดน้ำยอดนำหายไปมันจะกลายเป็นทรงกลมทันทีนะครับเพราะฉะนั้นยางนาตะเคียนทองตอนเด็กจะเป็นทรงหยดน้ำครับอีกต้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะฮะก็คือต้นกันเกลานะครับต้นกันเกลาก็เป็นไม้ดีชนิดหนึ่งนะครับ ก็ติดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพารู้จักอีกเหมือนกันมาถึงทรงต่อไปเป็นทรงร่มทรงร่มเนี่ย อี พี แรกจำได้ไหมฮะ เปิดตัวพี่ยักษ์เขียวเลยกับต้นจามจุรีนะครับต้นไม้ทรงร่มเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีน้อยนะครับมีไม่ค่อยเยอะส่วนมากก็จะเป็นไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับจะเป็นทางแถบแอฟริกานี่จะเห็นค่อนข้างเยอะนะฮะจริงๆอย่างอย่างจามจุรีนี่นี่ก็ใช่นะครับจามจุรีจริงๆเอามาจากทางอินโดนะครับก็เป็นทรงร่มนะครับหางนกยูงฝรั่งนะครับที่เอ่อฝรั่งเรียก flame tree เนี่ยนะฮะก็ที่ออกดอกแดงตอนช่วงกลางปีนะครับพฤษภามิถุนาออกดอกแดงต้นขาวๆนะก็เป็นทรงร่มเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไม้ไทยเลยเอ่อน่าจะเป็น ทำนองต้นมะค่าโมงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็น่าจะเป็นทรงร่มได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ากิ่งก้านก็จะแตกออกไปเยอะแล้วก็จะมีใบเฉพาะข้างบนนะครับเหมือนร่มเลยฮะคือมีใบอยู่แค่เฉพาะข้างบนแล้วก็ข้างล่างมีแต่กิ่งนะครับไม่มีใบอยู่ในทรงพุ่มข้างล่างเลยนะครับนี่ก็เป็นทรงร่มนะครับต่อไปทรงฉัตรนะครับทรงฉัตรจริงๆคล้ายกับทรงหยดน้ำมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราดูไปถึงโครงสร้างของกิ่งนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่ากิ่งนี่ก็จะออกเป็นชุดแล้วก็เป็นชั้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 นขึ้นไปนะครับต้นไม้ในที่มีรูปทรงฉัตรเนี่ยส่วนมากที่เราเจอก็จะเป็นพวกวงสมอทั้งหลายนะครับก็คือพวกสกุลเทอร์มินาเลียอย่างที่พี่ยักษ์เขียวเคยเคยรีวิวให้ฟังไปใน อี พี ก่อนๆนะครับก็จะมีทั้งอะไรฮะหูกวางนะครับมีหูกวางแล้วก็ต้องมีหูกระจงนะครับมีพญาสัตบรรณนะครับมีละมุสีดาแถมไปด้วยนะฮะละมุสีดาไม่ได้อยู่วงสมอนะครับอยู่วงอื่นนะครับแต่ก็จะแตกเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับหรือแม้แต่ต้นไม้ ยอดฮิตในการเป็นไม้ล้อมสมัยนี้นะครับ คนแห่กันปลูกมากเลยนะครับ คือ ชื่อในท้องตลาดเรียกว่าต้นมั่งมีนะครับ แต่ว่าในชื่อจริงๆแล้วคือต้นเฉียงพระนางแอนะครับ ก็จะออกกิ่งเนี่ยตั้งฉากกับลำต้นออกไปอย่างนี้ออกไปอย่างนี้นะครับ เป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ อีกต้นหนึ่งที่เป็นทรงชั้นแล้วทุกคนรู้จักกันดีแน่ๆก็คือทุเรียนครับนะครับ ก็จะออกเป็นกิ่งเป็นชุดๆเป็นชั้นๆขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ทรงต่อไปนะครับเป็นทรงห้อยย้อยอ่าอันนี้จะเรียกว่าเป็นทรงก็คงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะเป็นทรงอะไรก็แล้วแต่แต่จะแคบจะกว้างก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ากิ่งมันห้อยย้อยลงมา มากๆนะครับมันก็จะให้บรรยากาศที่แบบว่า เอ่อพริ้วไหวนะครับ เวลาลมพัดมาในกิ่งก็จะพริ้วไป มันก็จะให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งในงาน landscape อะนะครับทรงห้อยย้อยเนี่ยใครๆพูดถึงก็จะนึกถึงต้นหลิวไปก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ต้นหลิวเนี่ยกิ่งห้อยย้อยลงมาเลยนะครับ อี พี ก่อนๆนะครับพี่เขียวเคยพาไปรู้จักแล้วนะครับ สักสองต้นนะครับ คือต้นประดู่บ้านหรือประดู่อังสนานะครับ ต้นนั้นก็กิ่งห้อยย้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตะเคียนหนูไงครับ ที่ไม้ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักกันไม้ไม้หายากอะไรสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะเป็นทรงห้อยย้อยเหมือนกันนะครับแม้แต่ต้นที่พี่ยักษ์เขียวพูดไปก่อนหน้านี้นะครับต้นประคำไก่หรือมะคำไก่เนี่ยทรงกระบอกแคบๆเนี่ยกิ่งก็ห้อยย้อยเหมือนกันนะครับต้นนั้นอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสมบัติหนึ่งนะครับของต้นไม้ที่น่าสนใจนะครับแล้วเอาไปใช้ในสวนก็มีความโดดเด่นมีความแตกต่างนะครับแล้วแต่จะประยุกต์ใช้กันนะครับแล้วก็มาถึงสุดท้ายเนี่ยคือทรงต้นที่ไม่แน่นอนนะครับ กฎทุกอย่างต้องมีข้อยกเว้นเสมอนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้มันจะเป็นต้นไม้อย่างที่บอกต้นไม้อินดี้นะครับก็คือปลูกไปสิบต้นเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักสิบต้นมันจะออกกิ่งไปยังไงก็ไม่รู้นะครับนะ ต้นที่เคยพูดถึงเคยเจอกันไปแล้วคือต้นกระทิงนะครับถ้าลองดูว่าปลูกต้นกระทิงเรียงกันหลายๆต้นเนี่ยหน้าตามันออกมาไม่ค่อยเหมือนกันละฮะเพราะทรงพุ่มเราคาดเดาไม่ได้นะครับอย่างว่านะครับต้นไม้คือธรรมชาตินะครับแล้วเราจะไปกะเกณฑ์ธรรมชาติให้เป็นเหมือนที่เราคิดทุกประการเนี่ยค่อนข้างยากนะครับนะแล้วก็จะมีพวกตีนเป็ดฝรั่งนะครับหรือน้ำเต้าต้นนะครับพวกนี้จะจะถูกจัดอยู่ในหมวดที่ทรงพุ่มไม่แน่นอนคือกิ่งแตกออกไปไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเดาใจไม่ถูกนะครับก็จะเป็นพวกนี้ทรงพุ่มพวกนี้เนี่ยแล้วแต่พวกเราจะไปประยุกต์ใช้เอาเลยนะครับนะเวลาทำงานออกแบบเนี่ยบางครั้งเรามักจะเขียนเป็นกราฟิกง่ายๆนะครับเขียนเป็นลูกชิ้นน่ะกลมๆลงไปเขียนเป็นลูกด้านนะนะครับเขียนเป็นหยดน้ำลงไปเขียนเป็นทรงร่มลงไปเนี่ยแล้วลองจัดดูซิทรงไหนเนี่ยอยู่กับอะไรเนี่ย แล้วมันสวยนะครับนะเลือกใช้อย่างนั้นก่อนนะครับนะบางครั้งพี่ยักษ์เขียวในเวลาทำเนี่ยพี่ยักษ์เขียวชอบเขียนอย่างนี้ก่อนเลยนะครับเขียนจากรูปทรงของต้นไม้เขียนจากความสูงของต้นไม้ก่อนจัด combination นะครับจัดองค์ประกอบให้สวยเลยแล้วค่อยมานั่งเลือกเอานะครับว่าต้นไหนเอ้ยมีมีรูปทรงแบบนี้บ้างนะครับ list เขียนเอาไว้นะครับแล้วก็เอาเรื่องสภาพแวดล้อมเข้ามาดูอีกทีว่าทั้งเซตนั่นน่ะทนแล้งเหมือนกันหมดหรือเปล่าหรือชอบน้ำเหมือนกันหมดหรือเปล่านะครับ เราก็จะเลือกต้นไม้ได้ถูกกับสภาพแวดล้อม แล้วก็ได้ความสวยงามด้วยนะครับ มีเรื่องของรูปทรงอีกนิดนึงที่พี่ยักษ์เขียวอยากจะฝากเอาไว้นะครับ ก็คือรูปทรงแบบประติมากรรมอ่ะเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับศัพท์คำนี้นะครับ หรือหรือเอ่อศัพท์เขาเรียกว่า sculptural form อะฮะก็คือต้นไม้ที่มีรูปทรงที่ โตขึ้นไปแล้วมันมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของมันโดยเฉพาะอย่างเงี้ยฮะหรือมีการแตกกิ่งที่แบบสวยงามขึ้นมานะครับ เช่นแบบอย่างพวกเหลืองปรีดียาธรหรืออะไรอย่างงี้พวกนี้ครับที่ขึ้นมาแล้วแบบเป็น sculptural form ที่พอไปวางกับงาน landscape ที่เป็นอาจจะเป็นลักษณะ modern นะครับหรือว่า minimal ที่แบบเรียบๆน้อยๆ มีต้นไม้ต้นเดียวต้องการให้ต้นนั้นสวยที่สุดเนี่ยนะครับลองเลือกต้นที่เป็น sculptural form นะครับต้นพวกนี้ก็จะเขาเรียกว่าอะไรเฉิดฉายขึ้นมาในงาน landscape ได้ได้สวยมากๆนะครับนะหวังว่าวันนี้เราคงได้ได้รู้จักนะว่าต้นไม้รูปฟอร์มต่างๆในรูปทรงต่างๆเนี่ยมี กี่แบบนะครับต่อจากนี้เนี่ยถ้าดู อี พี ของพี่ยักษ์เขียวต่อๆไปเราจะมีการแนะนำต้นไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ ลองจัดหมวดหมู่เก็บเอาไว้เองครับว่าต้นไหนเป็นรูปทรงอะไรต้นไหนชอบแล้งต้นไหนชอบน้ำนะครับแล้วเราโตไปด้วยกันนะพี่ยักษ์เขียวก็จะค่อยๆรู้จักต้นไม้ไปเรื่อยๆเนาะพี่ยักษ์เขียวก็หามาเล่าให้ฟังหามาเจอเจออะไรก็หามาเล่าให้ฟังอะไรที่คิดว่าดีก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับเราก็เก็บสะสมเอาไว้เป็นฐานข้อมูลท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็จัดแยกหมวดหมู่กันเอาไว้ครับแล้วมาคุยกันฮะนะครับเราผมว่ามันจะเกิด community ที่ดีมากเลยนะครับในการที่จะสร้างฐานข้อมูลต้นไม้ที่นำไปใช้งานทางด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเอาไปใช้ในงานออกแบบความสวยงามหรือใช้ในการฟื้นฟูระบบนิเวศหรือใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเราจัดหมวดหมู่เอาไว้นะครับแล้วเราค่อยๆโตไปด้วยกันฮะผ่านไปสามปีห้าปีสิบปีถ้ารายการยักษ์เขียวยังอยู่เราจะมีต้นไม้ในมือเป็นหลายร้อยชนิดนะครับแล้วเราจะเป็นฐานข้อมูลที่ที่สำคัญมากๆแล้วก็ดีมากๆในการพัฒนาประเทศต่อไปนะครับแล้วก็ร่วมกันสร้างสีเขียวให้กลับคืนมาในประเทศไทยให้ได้เยอะๆไปด้วยกันครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับกับรายการยักษ์เขียวนะครับสวัสดีครับ